สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นึกว่าแต่งสองคู่ ใส่ชุดเหมือนเจ้าสาวไปอีก โดนอีกแล้วศรีริต้า เจนเซ่น ถูกคอมเมนต์รัว ใส่ชุดเหมือนเจ้าสาวไปงานแต่ง ตู่มาวิน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยจ้าสำหรับงานแต่งของตู่ปิยวดีมาลีนนท์และมาวินทวีผล งานนี้มีดาราแทบทั้งวงการแห่ไปร่วมแสดงความยินดี เช่นเดียวกับนางเอกสาวศรีริต้า เจนเซ่น ที่ควงสามีนักธุรกิจกรณรงค์เดชไปร่วมยินดีกับคู่บ่าวสาว แต่หลังจากศรีริต้า เจนเซ่นโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคู่บ่าวสาว ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่า แต่งตัวเหมือนเจ้าสาวอีกคน เหมือนแต่งงานสองคู่ โดยศรีริต้าใส่ชุดเดรสเกาะอกสีครีม ประดับเฟอร์ขนมิง เป็นเดรสสั้นที่มีชายกระโปรงซีทรู ปักเลื่อมยาวกรอมเท้า เรียกได้ว่าพักนี้ดราม่าเข้ารัวๆเลยจริงๆสำหรับสาวศรีริต้า เจนเซ่นขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ